มหัศจรรย์ฮ่องกง นองปิงช้อปปิ้ง นั่งกระเช้านองปิง 360 องศา เห็นวิวสวยงามมากๆ พระใหญ่เทียนถาน ชมโชว์แสงสีเสียง Symphony of Light พิธียืมเงิน วัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัม ไหว้พระขอพรวัดแชกงหมิว ช้อปปิ้งแบบจุใจที่ย่านจิมซาจุ่ย ฮ่องกงถือว่าเป็นเมืองช้อปปิ้ง มีทั้งสินค้าแบรนด์เนมและสินค้าท้องถิ่น ที่คุณสามารถเลือกซื้อเป็นของขวัญหรือสะสม และที่สำคัญฮ่องกงมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย อาหารก็อร่อยด้วยนะคะ แม่อังมีโปรแกรมฮ่องกงมาอัปเดตให้นะ มีโอกาสไปเที่ยวกันนะคะ